สวัสดีครับ ถึงเวลา AEC กับเกษมสันต์ครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่หน้าเขื่อนน้ำงึม1แขวงเวียงจันทร์สปป.ลาว ภายในปี 2563 สปป.ลาวตั้งเป้าจะเป็นแบตเตอรี่ของเอเชีย วันนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ สปป.ลาวเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรป่าไม้ มีแม่น้ำสำคัญไม่น้อยกว่า 11 สาย และมีแม่น้ำโขง หรือแม่น้ำของตามภาษาลาว ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของสปป.ลาว ไหลผ่านจากภาคเหนือถึงภาคใต้ประมาณ 1,898 กิโลเมตร รวมทั้งยังมีลำน้ำสายต่างๆไหลลงสู่แม่น้ำโขงอีก 13 สาย แม่น้ำเหล่านี้นอกจากจะเอื้ออำนวยแก่การประกอบอาชีพทางการเกษตร และใช้หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในประเทศแล้ว ยังเหมาะกับการสร้างเขื่อนเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าอีกด้วย รัฐบาลสปป.ลาวให้ความสำคัญต่อโครงการก่อสร้างเขื่อนเพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าอย่างมาก โดยกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ชาติเลยว่า ประเทศลาวจะเป็น Battery of Asia ภายในปี 2513 ด้วยปริมาณการผลิตกระแสไฟฟ้า 20,000 เมกะวัตต์ต่อปี ปัจจุบันสปป.ลาวมีเขื่อนที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้แล้ว 10 เขื่อน กำลังก่อสร้างอีก 7 เขื่อน เซ็นสัญญาแล้วและจะก่อสร้างอีก 9 เขื่อน และมีโครงการที่ได้เซ็นบันทึกความเข้าใจแล้วอีก 43 โครงการ และมีโครงการที่มีข้อมูลเบื้องต้นแล้วอีก 20 โครงการ รวมโครงการสร้างเขื่อนหรือแหล่งพลังงานไฟฟ้าในสปป.ลาวทั้งหมด 88 โครงการ จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 20,000 เมกะวัตต์ ที่สปป.ลาวต้องการสร้างเขื่อนเยอะ เพราะเขาตั้งเป้าหมายผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำขายให้กับประเทศต่างๆ มีการประเมินกันว่าสปป.ลาวมีศักยภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานน้ำมากกว่า 30,000 เมกะวัตต์ ถ้าหากสามารถนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้จริง ก็จะทำให้รัฐบาลสปป.ลาวมีรายได้จากการส่งออกกระแสไฟฟ้าเกือบ 200,000 ล้านบาท หรือมากกว่ามูลค่าการส่งออกสินค้าทั้งหมดของสปป.ลาวในปัจจุบันถึง 2 เท่า ปัจจุบันประเทศไทยซื้อไฟจากสปป.ลาว ปีละมากกว่า 10,000 ล้านบาท และจะซื้อมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเราต้องช่วยกันประหยัดไฟด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อีตัน Drive to Excellence World Class Gondolas for Building Maintenance Systems AAS Asia Access Solution EPG Eastern Polymer Group Creative Innovation Organization องค์กรแห่งนวัตกรรมที่สร้างสรรค์